สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบเราสองคนในรายการ My Boss ผมชัยแฮกครับ
My Boss ฮันนี่นภักค่ะ
แน่นอนเมื่อเจอเราสองคนนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกัน
ใช่เรื่องราวดีๆ เด็ดๆสำหรับคนที่เป็นผู้นำหรือว่าคนที่กำลังจะเป็นผู้นำหรืออยากจะเป็นผู้นำวิธีการวิธีคิดเป็นยังไง
ถูก ใช่ แต่วันนี้นี่วิธีคิดของผู้หญิงคนนี้ก็จะแตกต่างนะ
อ้าวใครอ่ะ
เขาทำแบบว่าหลายอย่างมากจากแม่บ้าน
เป็น
ผ่านตัวเองมาเป็นผู้จัดละคร
อุ้ย
ผู้จัดละครไม่พอ ผ่านตัวเองมาเป็น
เป็น
อะไรคนจัดประกวด
อ้าว
เป็นพี่เลี้ยงนางงาม
อ้าวโอ้ยพี่เลี้ยงนางงามน่าสนใจมาก
ใช่ เพราะว่าดูแลผู้หญิงเยอะ
ใช่
วันนี้ก็เคยประกวดใช่ไหม เวลาผู้หญิงอยู่กันเยอะๆ
ประกวด
มันจะต้องมีเรื่องราวต่างๆ
toxic ไง
toxic ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเราสองคนจะมาพูดเองมันก็ไม่ได้
อืม ไม่ได้
วันนี้แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกัน
โอเคค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการ My Boss แล้ว ตอนนี้นะคะเป็นช่วงของนางงามคึกคักมากเลย ช่วงนี้เวทีนางงามคึกคักมากเลย
ใช่
ซึ่งจบไปคือเวที Miss Universe
อ่า
แล้วคราวนี้เข้าอยู่สู่ตรงกระแสนางงามแล้ว ที่พลาดไม่ได้ก็คือ คนที่จะมา นั่งกับเราในวันนี้ก็คือพีดีนางงามอ้าว
อ่า นั่นก็คือ
แม่โรสนี่เองค่ะ
สวัสดีครับแม่โรสสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนางธนนันท์แก้วพวงนะคะก็ปกติแล้วคนในวงการก็เรียกว่าแม่โรส
อื
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเคยทราบข่าวเคยรู้ป่าวว่าก่อนห
ม
<coughs>
น้านี้แม่รถเป็นแม่บ้านมาก่อน คือสามีทำอะไรยังไงถึงเป็นแม่บ้าน
อ๋อ อ่าทำค่ะ
เดี๋ยวเราให้ฟังนิดนึง
ค่ะแล้วรายละเอียด
จริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยสนใจวงการบันเทิงสักเท่าไหร่
อ
อืม
นะคะด้วยปกติเป็นแม่บ้าน
ืม อ่า
อืม
สามีเป็นข้าราชการ
ค่
ครับ
ใช่ค่ะคุณพ่อเป็นข้าราชการแล้วก็
ะ
อยู่เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำ
อืม
ตัดเสื้อผ้าบ้างทำการฝีมือบ้างแล้วแต่จิปาถะที่เราจะทำใช่ค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้พอลูกเริ่มจะพอจบมัธยมปลาย
ฮะ
ก็มาอยู่กรุงเทพ
อืม
ลูกสาวค่ะก็เลยต้องมาซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
ครับ อ่า
แล้วก็เลยได้มารู้จักกับ คุณชายแฮก
อ
อ่า
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว 10 ปี
ืม โห 10 กว่าปีรู้จัก
อ่
ใช่ค่ะ
ผู้ชาย 10 ปี
า
แล้วก็เลยได้หันมา แสดงละคร
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆบอกตามตรงว่าเกิดจาก IPM
อื
อืม
ใช่ค่ะ
ม
เกิดเป็นคนที่เกิด ต้นแรกเลยคือ IPM
อ๋อ
มาเป็น ตัวประกอบสมัย
อืม
ของเรียกเอ็กต้าเนาะแต่ก็ไม่
ค่ะ
จากวง
จากวงใช่ค่ะ
จากวงวง
อ่า
ก็เป็นคุณเท้าแล้วก็มาเล่นเป็นแม่นาง 12ค่ะ
แม่นาง
อืม
แล้วก็ปลาบูทองบ้างอุทัยเทวี
12
อ่
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วล่าสุดก็ยังไป
า เป็นผู้เล่นกับคุณอันนี้ด้วย
คุณฮันนี่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อะไรนะพระนาง
เป็น ใช
พระนางสุเม่ธาค่ะ
สุเมธาเป็นคุณเท้าที่ดูแล
ที่ดูแล
พระนางสุเมธา
พระนางสุเมธา
ค่ะ
ครับผม
ใช่อ่ะนี่ล่าสุด ส่วนในการที่จะผันตัวเองมาเป็น ผู้จัดเวทีก็คุณชายอีกคุณชายแฮกอีกเหรอคะ
เป็นผู้นำเหรอคะ
ไม่ใช่ สรุปแล้วฉันเชิญแขกมานี่คือแบบใกล้ตัวมากเลยอยากเอามาเล่าประวัติอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็คือปีนั้นรู้สึกจะปี 2017มิสแกรนด์นนทบุรี
อืม อืม
อืม
คุณชายเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ก็คือเป็น PD
อ๋อพี่ชายเป็นพีด
ใช่ค่ะเป็น
ี
PD ทีนี้ก็บอกว่าแม่รถมาช่วยกันทำไหมเพราะเห็นคุณชายก็งานเยอะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นตำแหน่งผู้อำนวย
อ่า
ครับ
การช่อง ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อืม เป็นอยู
ฮะ
ใช่ค่ะทีนี้
่ ตำแหน่งเหนียวแน่น
อย่างนั้น
ตลอดกาล
แล้วก็เลยมารวมหัวกัน2คนก็ทำเวทีประสบความสำเร็จสวยงามืค่ะ
อ่า อ ม
หลังจากนั้นมาพอปี1819คุณชายบอกว่าชายคงไม่มีเวลาทำ
อ๋อ
แม่ก็เลยต้องทำคนเดียว
อ
ปี
อืม
ืม
1819ทำมาหลายจังหวัดค่ะ
อ๋อ
จังหวัดอะไรบ้าง
นนทบุรีอุตรดิตถ์สุโขทัย อีกอันนึงอะไรนะ
บึงกาฬ
ล่าสุดปี 2022 4 จังหวัดค่ะ
โห
ก็
อืม
เยอะ
มีจังหวัดเลยบึงกาฬสกลนคร หนองบัวลำพู
โอ้โห
อืมหลายจังหวัดม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงโลภขนาดนี้ทำแล้วรวยเหรอเออใช่ไหมคุณอันนี้
าก อ่า
ใช้คำว่าโลภไหมได้ไหม
ถามว่าทำรวยไหม
อืม
ถ้าทำเป็น ไม่ขาดทุน
อืม
อ
ค่ะ
ื
แต่ถ้าทำไม่ดีทำไม่เป็น
ม
connection ไม่แน่นพอก็มีการเข้าเนื้อเหมือนกัน
อ๋
อืม
ใช่ค่ะ
อ
แล้วต่อจากนั้นก็มาทำเวทีอีก2เวทีก็คือสตาร์
เวทีสตาร์
อืม
กรุงเทพมหานคร แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ล่าสุดปีนี้ก็คืออันนี้ทำเกี่ยวกับไม่ได้ทำเวทีนางงาม ต่างๆพวกนั้นจะมาทำวัฒนธรรมประเพณีค่ะก็คือเวที
อืม อ๋อ
เกี่ยวกับอ๋อเวที
สงกรานต์
สน
สงกรานต์
ใช่ค่ะ
ใจมาทำเวทีมิสซิส แกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์ไหม
ใช
นี่เจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นี่
่
ถ้าเกิดแม่รถสนใจเนี่ยให้แม่รถจัดการหาสปอนเซอร์ดีลงานได้เลย ที่เราเชิญมาวันนี้ก็คือเราจะมาคุยธุรกิจตัวนี้ด้วยใช่ไหมคุณอันนี้
ใช่ ค่ะเราจะมาคุยธุรกิจตัวนี้ด้วย
<laughs> อยากถามแม่รถนิดนึงว่าในเมื่อแม่รถเป็นผู้จัดมิสแกรนด์ทำไมถึงทำหลายเวทีอะ
ใช่
ครั้งแรกก็คือ ซื้อ2เวทีค่ะ
อืม
ค่ะ
ปกติแล้วกติกาของกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็คือถ้าสมมุติว่า ซื้อจังหวัดไหนเป็น PD จังหวัดไหนเราจะต้องทำจังหวัดนั้น
อืม
ก็คือจัดประกวดที่นั่น
อืม
นะคะอันนี้เป็นนโยบายของพี่ณวัฒน์เลย
ครับ
อย่างสมมติซื้อเลยก็ต้องจัดประกวดที่เลย
อ๋อ
อืม
ทีนี้เมื่อปี 2021 ก็ซื้อจังหวัดเลย บังเอิญว่าหนองบัวลำพูยังไม่มีผู้ถือลิขสิทธิ์
อื
ค่ะก็เลยได้พ่วงมาเป็น2จังหวัด
ม อ๋อ
ทีนี้พอหลังจากนั้นมา สกลนครกับบึงกาฬผู้ถือลิขสิทธิ์เขาคนเดิมเขาถอนตัว
อืม
ค่ะทางกองก็เลยบอกว่าแม่รถสนใจทำอีก2จังหวัดไหม
อืม
แล้วบังเอิญว่ามันอยู่ใน
โซนเดียวกัน
โซนเดียวกันภาคอีสานก็เลยซื้อ4จังหวัดเลย
โอ
อ๋อโห้
ใช่ค่ะก็เป็นคนที่ถือลิขสิทธิ์4จังหวัดปีนั้นทีนี้ด้วยเหตุที่มันมีเรื่องของโควิด
ย
อ่า
อืม
2020
ค่ะ
ครับ
จัดไม่ได้
ฮะ
21 จัดยังจัดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งปีเลยคือเขาไม่ให้จัดงานเป็นการเริ่มต้นทำงานที่ค่อนข้างเหนื่อยมากปีนั้น
ใช่ แล้วทำยังไงคะตอนนั้น
เออ
มาได้จัดต้นปี 2022 ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ซึ่งก็ งบประมาณที่สโคปงานที่ตั้งเอาไว้ สมมติเราตั้งไว้ประมาณ 800,000 เนี่ยมันก็จะขยับไปประมาณ1
อืม
ล้าน
โอ
อืม้
จะเพิ่มมาประมาณ 200,000
หาเงินจากไหนอะ 1 ล้านเนี่ยโอ้
อ่า หาเงินจากไหน
ส่วนมากจะเป็นสปอนเซอร์ค่ะ
ฮะขายเองด้วยป่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
อืม
ก็จะมีสปอนเซอร์หลักแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ที่เขาเชื่อถือในตัวเราอะไรเงี้ย
อืม
ก็ช่วยเหลือก็หลายๆภาคส่วน
ทีนี้อยากถามแม่รถนิดนึงว่าหลาย ๆ ที่เราได้ยินนะเวลาจัดประกวดไม่ใช่เฉพาะมิสแกรนด์นะเราไม่เอ่ยถึงชื่อเวทีดีกว่าหลาย
อ่ะ
ๆ ที่หลาย ๆ เวทีเนี่ยจัดแล้วขาดทุน
อืม
เออทำไมก็ถึงขาดทุนและแม่รถทำไมถึงทำแล้วได้เพราะอะไรเออ
อ่า เคล็ดลับยังไงคะแม่โรส
ถามว่าทำไมจัดแล้วถึงขาดทุน อันนี้มัน ถ้าเป็นคนจัดงานนะคะเราต้องคิด scope งานไว้ก่อน
อืม
ว่างานเนี้ย scope งานเท่านี้คุณแตกสเกลออกไปเลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เวทีแสงสีเสียงเท่าไหร่ การจัดประกวดนางงามเท่าไหร่รางวัลเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ นางงามที่พักอาหาร
อ
หืรือค่าใช้จ่ายเรื่องรถเรื่องลา
ม
staff
อืม
กราฟิกคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เออ
ทุกอย่างเนี่ยคือคิด cover หมดเลยว่าเท่าไหร่
อ๋อ
พอเราคิดออกมาตรงนั้นแล้วอ่ะสมมุติว่าเราคิดว่าประมาณ 700,000 เราต้องบวกไปมา 100,000 ก็คือ 800,000 อันนี้คือต้นทุนละ
อืม อืม
พอบวกลบไว้ถ้าลบลงถ้าเราคิดลบลงถ้าสมมุติว่าต้นทุนเรา 700,000 เราไปบอกว่า 600,000 นั่นคือเตรียมขาดทุนตั้งแต่ยังไม่เริ่มจัดงาน
จริง
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างสมมติหนึ่งจังหวัดเนี่ยอ่ะตีเลยไม่เกิน500,000นี่ระดับจังหวัดนะคะไม่เกิน500,000ถ้าไม่จัดงานเวอร์วังอลังการขนาดไหนไม่ใช่ เราต้องรู้ว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ สปอนเซอร์สนับสนุนมาเท่าไหร่ คุณจะใช้เท่าไหร่ ต่อให้สปอนเซอร์มาสัก10 ล้าน แต่คุณจัดงบประมาณไป 20 ล้านหรือ 15 ล้านเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะมีกำไรได้
บางคนอยากเอาหน้าไง
เอาหน้า
จัดใหญ่ไว้ก่อน
หน้าใหญ่
ถามว่าเอาหน้าชอบไหมชอบ ไม่มีใครที่จะไม่ทำแล้วแบบอยากโปรโมตตัวเองอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วต้องคำนึงถึงว่าเอาหน้าไปทำอะไร ถ้าเอาหน้าตรงนั้นแล้วมาขาดทุนตรงนี้ แล้วมาโดนนินทาตรงนี้เอาไปทำอะไร
เป็นข้อคิดที่ดีมากนะจริงๆแล้ววันนี้เหมือนเชิญแม่โรสมาเหมือนเราได้นั่งคุยกันเรื่องนางงามนะ
ใช่ ใช่เหมือนซับซ้อนเหมือนกันเนาะจากที่เราแบบ
ซับซ้อนนะ ได้พอฟังปุ๊บ
ไม่มีความรู้
ได้ความรู้ขึ้นเลยนะ
ได้ความรู้เยอะ
จะจัดงั้นเดี๋ยวเราต้องปรึกษาแม่โรสแน่นอน
ใช่
ทีนี้เนี่ยแม่โรสถามนิดนึงสิพอจัดหลาย ๆ จังหวัดแล้วนี่เอาผู้หญิงมาจากไหนเอาเด็กมาทำไมทำยังไงก็ถึงมาสมัคร
ใช่ การโปรโมทยังไง
การโปรโมทก็คือลงเพจ ปกติแล้วแต่ละเวทีบริบทนางงามก็คือจะลงเพจของเพจของนางงามนะคะแต่ส่วนหนึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ connection ก็คือเพจพันธมิตร หรือพรรคพวกการพันธมิตร อย่างคุณชายฝากโปรโมทให้นิดนึงนะคะ คุณชายมีเพจอะไรคุณชายก็โปรโมทให้
ค่ะ
เขาจะรู้จากตรงนั้น คือบางทีอ่ะถ้าเพจเพจเดียวน่ะก็ไม่สามารถจะไปโปรโมทได้ทั้งหมด ต้องฝากข่าว และที่สำคัญคือการแถลงข่าว การแถลงข่าวนี่คืออันดับหนึ่งของการที่โปรโมทงานว่างานนี้จะจัดขึ้นจริงหรือไม่จริง ถ้าแค่รับสมัครอย่างเดียวหน้าเพจหน้า Facebook อะไรเงี้ย คือส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถ้ามีการจัดการแถลงข่าวเกิดขึ้นปุ๊บเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าโอเค คุณจะจัดงานแน่นอน ประมาณนั้นค่ะ
แล้วก็หลังจากที่แม่โรสบอกว่าแม่โรสเป็น PD แล้วเนี่ย น้องๆผู้หญิงหลายคนก็อยากจะรู้ว่าวิธีการสมัครให้โดนใจกรรมการหรือ PD ให้เลือกเขาเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ เอาตามบริบทของตัวเองแล้วก็กติกาของเวทีเลย สมมุติว่าอย่างเวทีนี้เขากำหนดส่วนสูงเท่านี้ อายุเท่านี้ คุณก็ต้องอยู่ดูกรอบว่าเราอยู่ในส่วนนั้นหรือไม่อย่างบางเวทีต้องรับ 176เซนติเมตรขึ้นไป บางเวทีก็ 162 บางเวทีก็ 165 ซึ่งมันแตกต่างกันว่าเขาจะรับประมาณไหน แล้วเขาจะเอาไปทำอะไร
อ๋อ
บางเวทีอยากหาดารานักแสดงเขาก็จะรับประมาณแค่165ขึ้นไปหรือ162ขึ้นไป เพราะว่านักแสดงไม่ต้องการตัวใหญ่มาก
อืม
ด้วยที่ว่าน้องๆพระเอกอาจจะไม่สูงตัวเท่าตัวนางเอกมันก็จะความสมดุลในเรื่องของ เวลาถ่ายทำมันก็จะไม่สวยประมาณนั้น
ค่ะ อื ม
อืม
อ้าวแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือว่าหลังจากเข้ากองไปแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงมั่งให้ถูกต้องว่าบางคนก็มีแฟนมาตามหรือมาดูบางคนก็เหมือนแบบเร่ง
อืม เออเออ เคยเจอไหม
เร่งก็บางคนก็เหมือนแบบอุ๊ยฉันไม่อยากแล้วฉันเบื่อแล้วฉันอยากเลิกเดี๋ยวนี้เวลานี้มันไม่ถูกใจฉันฉันอยากกลับบ้าน
จะกลับบ้านเออเคยไหม
ค่ะ
คุณเข้ามาสมัคร
ค่ะ
เราไม่บังคับว่าคุณจะต้องมาประกวดนะ
อืม
แต่จะต้องมีกฎของกองว่า ถ้าสมัครแล้วกรุณาอย่าถอนตัวเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นพลาดโอกาส
อ
อืม
อย่างเรารับ 20คน
ืม ค่ะ
อ่ะ พอเต็มเราดูแล้วว่าโอเคคุณสมบัติเหมาะสมนะ20คนนี่คือเต็มละแต่ น้องมาสมัครอีกเราก็บอกโอ้ยหนูเต็มแล้วนะคะลูกหรือหมดเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่20คนเนี่ยพอเข้ากองมาแล้วคุณจะสละสิทธิ์เนี่ยมันก็เหมือนพลาดโอกาสของคนอื่นที่เขาจะมีโอกาสมายืนบนเวที
อ๋
อืม
ซึ่งอันนั้นมันก็เขาก็จะติ๊กหัวไว้แล้วว่าคนนี้ไม่มีระเบียบวินัยนะ
อ อืม
อืม
แล้วเขาจะมันผู้จัดก็จะถึงกัน
อืม
อืม ก็ง่ายๆเลยคือน้องๆที่จะเข้ามานะคะก็คือต้องเตรียมความพร้อมก่อน
ใช่ค่ะ
ห้ามเลิกกลางคันต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเอง
อืม
ต้องมีวินัย
อืม
ต้องมีระเบียบวินัย
อืม
ใช่ค่ะมีระเบียบวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบให้สูง
อืม อื
จะมองว่าถ้าเรื่องแค่นี้คุณยังรับผิดชอบไม่ได้
ม
แล้วใหญ่กว่านี้คุณจะรับผิดชอบไหวไหม
อืม
อืม
เป็นไงคะ PD ของเราน้องๆอย่าเพิ่งกลัวนะคะ PD ของเราใจดีน่ารักเข้ามาสมัครกันได้เลยปีนี้
แล้วทีเนี้ยเวลาแบบ ผู้หญิงอยู่รวมกันเยอะๆอะ เรื่องการนินทาการอะไรเงี้ยมีไหม หรือมีการแบบประจบไม่ลดคะจะกินอะไร
อ่า
อ๋อ
เพื่อจะเอาคะแนนเพื่อหวังให้ได้ตำแหน่งมีไหมมีการคุยนอกรอบไหม
ไม่ ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
อ
ไม่มี
แต่บางเราเคยได้ยินมาบางที่ก็มีเนาะ
ื ม อืม
ที่แบบว่าถ้าเอาลูกสาวผมได้ตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวผมเป็นสปอนเซอร์ให้เธอไหม
อืม
เจอค่ะ
อ
โอ้จริงเหรอื
ม
เจอ เจอประมาณที่ว่า ผมจะ สนับสนุนเวทีให้เท่านี้
อ่า
แต่เด็กคนเนี้ยเด็กผมเนี่ย ต้องได้มง
อ่า
อืม
แล้วไม่รู้ตอบเขายังไง
ประทานโทษนะคะจริงๆแล้วสปอนเซอร์ก็อยากได้ค่ะแต่ถ้าจะทำอย่างนี้ก็คือถอนตัวไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อื
เออ
ม
อย่างนี้เลย
นี่ไงเลยถึงทำได้หลายปีนะเพราะเป็นคน่ที่แบบ
ใช
มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ
อืม
ทีเนี้ยแม่รถเวลาทำงานเนี่ยเชื่อแน่นอนว่าปัญหาอุปสรรคย่อมมี
ใช่
เวลาเจอปัญหาพี่รถทำยังไงแก้วิธียังไงแล้วบอกตัวเองยังไง
ส่วนมากถ้าเจอปัญหาคนที่อยู่ข้างๆก็คือคุณพ่อค่ะคือ
อืม
อ๋ออืม
สามี จะเป็นคนที่ให้กำลังใจจะบอกว่าไม่เป็นไร วันนี้พักสมองก่อน
อืม
อืม
แล้วพักผ่อนกันเราไม่ต้องคิดถึงเลยนะวันนี้คือจะ ปิดเรื่องงานไว้แค่นี้แล้วก็
อืม
จะสนุก จะไปกินโน่นบ้างกินนี่บ้างขับรถไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยให้มันคลายตรงนั้นก่อน
อืม
พอวันรุ่งขึ้นคิดใหม่
อืม
อืม
คุณพ่อก็เป็นคู่คิดอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราตลอดเวลา
แก้ไขใหม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงคุณพ่อแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วคะคุณพ่อ
จะ30แล้วค่ะ
คุณแม่โรสบอกวิธีครองเรือนหน่อยว่าอายุคบกันถึง30ปีเนี่ยมีวิธีครองเรือนยังไงให้อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเป็นคู่คิดของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ เพราะใช้แค่3 วัน
อืม ไม่คุณชายแฮกเริ่มเป็นปีแล้วเริ่มเป็นปีแล้ว
<laughs> อยากฟัง 30 <laughs> ฟังแม่เลย
เป็นคนที่ไม่เคยทะเลาะกัน
โอ
อืม้
ยปุ๋ย
อยู่กันมาจะ30 ปีแล้วค่ะไม่เคยทะเลาะกันค่ะ
โอ้ยเป็นอะไรที่ฟังแล้วชื่นใจ
ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยด่าทอกันไม่เคยพูด ไม่ดีไม่เคยพูดกูมึง
อืม
ไม่มีค่ะ
อืม อืม
มีแต่จะให้กำลังใจกันอย่างสมมุติว่าคุณพ่อเหนื่อยมาเมื่อก่อน ตอนที่ยังไม่ได้เข้าวงการนะคะไปต้องมีเข้าเวรเพราะเป็นข้าราชการทหาร
อืม
ค่ะ
เข้าเวรมาเสร็จอย่างเขาเหนื่อยมาเขาบ่นบ่นบ่นเราก็จะนิ่งซะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณพ่ออาบน้ำเนาะ กินเย็นนี้กินอะไรดีป้าไปตลาดกันไปหาก็จะไปเรื่องอื่นประมาณนี้
อืม อื ม
ค่ะแต่หลังๆมาก็ พออายุมากขึ้นคุณพ่อก็อารมณ์ใจเย็นลงแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันค่ะ
เราขึ้นแทน
ไม่ค่ะ
<laughs>
คือเป็นคนที่ไม่ใจร้อนไม่ด่าไม่อะไร
ครับ อื
ใช่ค่ะใครที่โดนแม่ด่าน่ะโหซวยมากเลยค่ะ
ม
อื
อืม
ม คุณแม่โรสเป็นคนใจเย็นคุณแม่โรสมีหลักธรรมอะไรในใจมากที่ทำให้เราใจเย็นไม่ชอบว่าอะไรคนหรือว่าเกิดจากอะไรข้างในของเราบ้างคะ
อืม
ปลงค่ะ
ปงปงเป็นอันดับหนึ่งเกิดจากธรรมะ
ใช่ค่ะปลงปล่อย
หรือว่าเกิดจากเราดูชีวิตมาเยอะเราก็เลยปงว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อะไรไปมากกว่านี้ก็ชีวิตเดี๋ยวก็ตายไปแล้วเราก็ทำดีดีกว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ปลงแล้วก็ปล่อยวาง เป็นคนที่ หนึ่งมองเห็นหลัก ความจริง
อืม
ความจริงเป็นสิ่งที่มองเห็นอันดับแรกอย่างสาวๆเนี่ยที่มาสมัครเวทีเราอย่างเงี้ยเรามองรูปร่างสวยงามไปในปีนี้
อืม
เราวินาทีที่เรามองเขาแวบหนึ่งเนี่ยเราจะมองถึงว่าอีก5 ปี 10 ปี หนูก็ต้องอายุมากขึ้น
อืม
อืม
สิ่งแรกที่หนูควรทำคือหนูต้องรักตัวเองรักพ่อแม่
อืม
และต้องทำ ตั้งใจทำงานในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นอยากได้
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมีเป็นคนดี
อ
อืมื
ม
ค่ะอย่าเห็นแก่ตัว อย่าเอาเปรียบผู้อื่น
อื
อืม
ม
แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาเอาเปรียบเรา
อื
อื อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆในพื้นฐานชีวิตเลยนะคะที่คุณแม่โรส
ง่ายๆใช่ค่ะ
PD ของเราเนี่ยมาแนะนำไม่ใช่แต่น้องๆนะคะที่มาสมัครคือคุณแม่คุณพ่อหรือทุกวัยเลยก็เรื่องนี้ก็ไปใช้กับในชีวิตประจำวันของทุกคนได้ที่พลาดไม่ได้คือรายการเรามาต้องมีเรื่องสายมู
ใช่ อืม
อ๋อ
แม่โรสมีเรื่องมูอะไรบ้างไหมคะ
เออ ทำไมถึงได้อย่างนี้นับถืออะไรยัง่ไง
ใช ใช
อ๋อ
เออ่
นับถือเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5
อ๋
อ่า
ค่ะ แล้วก็เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อ ค่
อืม
ค่ะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ะ
ทุกอย่างในประเทศไทยก็นับถือ
อื
ใช่
อืม
ม
แล้วก็ ที่ได้มาล่าสุด อันนี้เป็นไอ้ไข่
อ๋อไอ้ไข่
ไอ้ไข่วัดเจดีย์อันนี้คุณชายให้มา
อ๋อ
อืม
พอไอ้ไข่มาเข้าคอเข้าตัวปุ๊บเนี่ยเราก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
อืมอืม
แล้วก็จะสวด คาถาบูชาไอ้ไข่
อืม
อื
นะคะ
ม
เชื่อไหมว่าได้จับเงินล้าน
เชื่อ
ถูกเลขด้วยนี่
ใช่ค่ะ
หลังจากได้วันนั้นปุ๊บเย็นก็
ใช่ ถูกหวย
อืมแสดงว่ามาถูกทาง
แล้วก็ทำงานอะไรก็มือขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู
อืม อื
ก็เลยใส่เป็นคนที่แขวนคอแขวนตลอด
ม อ๋อหลังจากมีไอ้ไข่จากสายมูตัวพ่อมาส่งให้กับคุณแม่โรสของเรานะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไอ้ไข่เคยมาเข้าฝันไหมเหมือนที่หลายๆคนเคยเจอไอ้ไข่มาเข้าฝันมาเอาขนมนู่นนี่นั่นอ๋อมี
อ๋อไม่ค่ะ ไม่เคยมาเข้าฝันเพราะว่าเวลาไปไหว้ก็จะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าสะดวกก็จะมาเองจะไม่
อืม
อ๋อ
เคยบนค่ะ
อ๋อ
สะดวกก็ไป 2-3 ครั้งค่ะ
อืม
เนี่ยยังอยู่ในคออยู่ค่ะ
อืมโอ้โห เดี๋ยวค่อยนั่นดูดูใกล้ๆอ๋อนี่ไอ้ไข่นี่ไง
อันนี้จากสายมูตัว
เนี่ยคุณชายให้
ไอ้ไข่
พ่อส่งให้นะคะ
นี่ไอ้ไข่เออ
ใช่ค่ะ อันนี้ของรัชกาลที่5
อ๋
อ๋อ
ค่ะอันนี้พระธาตุพนมรุ่นบรรจุธาตุลง
อ
อืม
ตั้งแต่พอพระธาตุล้มพระธาตุ
อ่าครับ
ใช่ค่ะอันนี้ในหลวงไปบรรจุ
ค่ะ อื
อืม
ใช่ค่ะ
ม
เก่งมากเลยอ่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์พอแม่รู้เอาออกมารู้สึกถึงความแบบพลังของแต่ละองค์เลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์
เราจะรักษาของพวกนี้ไว้ได้ต้องเป็นคนดี
อืม
อืม
เป็นคนที่พูดจริงทำจริงค่ะซื่อสัตย์สุจริตไม่เอาเปรียบใครและไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเรา
ครับ
อืมแน่นอนที่สุดคือ
อืม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็คือ
คือคนเราอ่ะ ถามว่าเห็นแก่ตัวไหมทุกคนมีความเห็นแก่ตัวหมดแต่ใครจะออกมาใช้มากกว่ากันแค่
ครับ
อื
นั้นเอง
อืม
ม
ก็จริงนะอันนี้ทีนี้ทำให้รู้อีกเรื่องหนึ่งขอย้อนกลับมาในเรื่องของนางงามนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยพอหลักการส่งว่าเราได้นางงามแล้วเนี่ยพอไปสู่เวทีใหญ่เนี่ย ความยากง่ายมันยังไงแล้วก็
อืม
พอมองว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงคิวเด็กของฉันสักที
ใช่
ทำไมของฉันยังไม่ติด top five หรือ
ใช
top 5อะไรอย่างเงี้ยไม่ลดมองจุดนั้นยังไงหรือการแข่งขันเป็นยังไงหรือเรายังขาดอะไรอยู่ที่เราจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาต่อ
่ใช่
ถามว่าตัวเราเนี่ยในฐานะพีดีอ่ะใครก็อยากให้เด็ก ที่ ที่อยู่ในอานัตเรา สมมุติว่าเป็น
ครับ
PD ของจังหวัด เลย ก็อยากให้เลยเข้ารอบ
อืม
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 ถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยเราจะตั้งใจเราอยากตลอดเวลาแต่ถามว่าเด็กอะ อยากกับเราแค่ไหน
อ
อืมื
ม
คือเพราะฉะนั้นตัวเด็กเองเนี่ยก็คือ 70-80% ที่จะต้องดันตัวเองให้ได้
ต้องมีความอยากในตัวว่าฉันกระหายมงเอาง่ายๆเลยว่าฉันกระหายมง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ถามว่าทั้ง77คนน่ะ77คนไม่ใช่ว่าเราแค่คนเดียวจะต้องมีความเด่นความดังความปังไม่ใช่เลยค่ะ
ใช่
อืม
อย่าลืมว่า76คนที่เหลือน่ะเขามีของทั้งนั้น
เขาก็เอาความเด็ดของเขาออก
เออ
ถูกต้องค่ะเขามีของทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น
มา
รูปร่างหน้าตาแม้กระทั่งมันสมองแม้กระทั่งความสามารถ
อื
เพราะฉะนั้นอย่าไปบูลลี่ใครว่าถ้าใครมงแล้วว่าทำไมฉันไม่ได้
ม
อืม
ดูเราหันกลับมามองตัวเองว่าเราเท่าเขาหรือยัง
อืม จากที่ฮันนี่ฟังอะนะคะเราก็ต้องมีความกระหายมงก่อนเพราะว่าการกระหายมงมันทำให้เราพัฒนาทุกอย่าง
อืม อืม
พี่ชายใช่ไหมคะแม่โรสพอพัฒนาทุกอย่างทางด้านมันสมองบุคลิกภาพการเดินการนั่งการแต่งหน้าทุกอย่างทุกอย่างก็จะออกมาดีที่สุดในรูปแบบของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
นะ
ม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งแม่โรสพอคนที่เราทำแล้วมีเด็กผู้หญิงเยอะๆ
อ่า
เสี่ย
อ่า
เสี่ยป๋าจะเข้ามามีไหมที่แบบมาคุยพี่รถครับมีน้องๆมั่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดมีติดต่อพี่รถจะเจอประเด็นอย่างเงี้ยจะบอกเขายังไง
ไม่มีค่ะ
โอ้อันนี้โชคดีดีมากดี
ใช่ไหม แสดงว่าโชคดีมากเนาะ
ไม่
มาก
ถ้า คือที่จะมาคุยกับเราอย่างเงี้ยคือไม่มี
อื
อืม
ม
แล้วมีไหมเด็กๆที่เราดูแลบางครั้งนอกอะไรเรียกนอกลู่นอกทาง พี่โรถจะบอกเขายังไงถ้าเกิดอย่างเงี้ย
ปีที่ผ่านมานี่ก็ยังไม่มีค่ะ
อืมถือว่าเวที
อืม เนาะโชค
ไม่มี
ด
ดี
ใช่ค่ะเพราะปกติน้องๆที่เป็นที่ได้มาจะเป็นคนต่างจังหวัด
ี พีดีดี
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่คนในกรุงเทพแล้วก็เป็นนักศึกษาซะส่วนใหญ่
อื
อืม
ม
เรียนไม่จบ
อืมก็ยังต้อง
ต้องเรียนหนังสืออยู่ใช่ค่ะก็พ่อ่แม่ก็ยังดูแลอยู่
ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู อื
นะเพราะว่าจริงๆแล้วสังคมทุกวันนี้มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับอ่ะช่วงท้ายสุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้อยากจะให้แม่โรสนะครับพูดถึงคนหลายๆคนที่กำลังท้อแท้แล้วให้เขาลุกขึ้นมาสู้ชีวิต
ม ใช่ อื ม ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายประกวด ก็ดีนะคะหรือสายละครสายภาพยนตร์ก็ตาม
ครับ
สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงเลยคือตัวเอง
ค่ะ
ตัวเราเองถ้าเราไม่มีความตั้งใจไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความขยันอดทนแล้วไม่มีการพัฒนาความสามารถ อันนั้น คุณเข้าวงการบันเทิงไม่ได้แน่นอน
อืม
อืม
และสองสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณเข้ามาแล้ว โอกาสที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า มันไม่ได้ก้าวได้ด้วยตัวเองได้ คุณจะต้องมีคนเบื้องหลัง
อืม
คน support คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connection การแสดงเรื่องงานที่จะกระจายกันออกไป
อื
ถ้าเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณของผู้ให้เรายืนขึ้นมาเนี่ย
อืม
ให้แสงส่องมาหาเราได้ อันนั้นอ่ะคุณก็ไปได้ไม่ไกลแน่นอน
อืมความกตัญญู
ถูกต้องค่ะ
เป็นหลัก
ใช่ค่ะ ความดีความซื่อสัตย์ความกตัญญูท่องไว้แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ความอดทน
อืม
คุณอยู่ในวงการบันเทิงนี้ได้แน่นอน
อ
ครับผมืนะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากแม่โรสนะครับคุณธนนันท์
ม ค่ะ
แก้วพวง
แก้วพวงนะครับวันนี้นะครับทางรายการต้องขอบคุณแม่โรสมากๆเลย
แก้มพวงค่ะ ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
นะค
มากนะ
ขอบคุณ
ะ
คะแม่โร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นไงเวลาของเราหมดลงแล้ว
ขอบคุณค่ะ หมดอีกแล้วอืม
นะครับวันนี้ก็ต้องผมนะครับชายแฮกครับ
ฮันนี่นภัสค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
ะ